มาพร้อมไหม
อืม
พร้อมพร้อม
อ๋อ
โอเคครับ
แล้วก็
อ๋อ
ลุยเลย
support อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็ Silencer มาเล่นง่ายดีถ้าเพื่อนโดนก็กดไอ้ Global ช่วยดีอยู่นะ
เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่กด 5นะเนี่ยกด5เลย
ได้ได้น่าสนใจ
ดราก้อนไนท์นี่โหดไหมตอนนี้
ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มันต้องดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยอะ
กระทาฟ้ากับดราก้อนไนท์นี่จำเป็นขนาดไหน
ไม่ค่อยจำเป็น
เอ้ยใช่เหรอ
แต่มีก็ดี
แต่ว่ามันก็ มันช่วยอะไรนะไอ้ไผ่แล้วก็ไนท์ที่แบบออกกระดาฟ้าที่มันเป็นมังกรดำไม่เฉยใช่ปะแล้วมันช่วยอะไรอีกอะ
มังกรดำมังกรดำเพิ่ม magic resist จำไม่ได้แล้วไปลองไปอ่านเอา
เฮ้ยมังกี้คิงเป็นไง
เพิ่ม magic resist แล้วก็เดินเดินทะลุทุกอย่าง
ที่ทะลุสิ่งกีดขวาง
อือหือเดินข้ามเขาได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งรู้เนี่ย
เออใช่เพิ่งรู้
เดินอ้อมตั้งนาน เดินไล่แล้วเดินอ้อมตั้งนาน โหโคตรนาน
มันทำอะไรได้เหรอ
กว่าจะได้โคตรนาน
เออ
เออเมื่อก่อน
ใครจะเล่นตำแหน่งอะไรอะไอเบียร์นะไอเบียร์น่าจะ
90 กราฟ
sup อยู่แหละคิดว่า
เหรอ
เบียร์น่าจะ
โอ้ทำไมกดแบนสไนไม่ได้
sup แน่นอน
แบนอันนี้แบนนี่กูไม่แบนแล้วกูบอกเลย
ถ้ามันกดไม่ได้อะอ๋อมีคนมันแย่ง
ใครไปกลาง
เดี๋ยวกระผม
ไผ่
จะเล่น hard lane เอง
กลาง
เอาแล้วกายต้อง
อืม
กลางแล้วแหละถ้างั้นอะดูทรงอะ
ไม่
ไม่ไม่ไผ่ไผ่กลางได้
อะ
ไผ่กลาง
เอาไผ่กลางได้ใช่ไหม
รอบที่แล้วก็เล่นกลาง
เออไอ้เหี้ยรูบิกกลางโอ้ปวดท้องอ้อ
เดี๋ยวนะเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไผ่ตัวนึงคืออะไรนะนอกจากแป้งนัดอะนอกจากแป้งนัดเมื่อกี้แนะนำอะไรอีกตัวนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออแม็กนัทกับออกเมด
ออกตัวออกหรือไม่เอาอะ
เราจะไปล่าง
แล้วก็ไซเลนเซอร์
อ๋อ
หรือว่ารอบหน้ากายจะมา carry แล้วกู sup กูเล่นเกมสโตกเอง
จริงๆก็โอเคนะเพราะว่า นนคงนนเลี้ยงก็ถือว่าเลี้ยงโหดอยู่อะ
เจอแบบนี้อีกแล้ว
กู รอบหน้ากายรอบหน้าสลับกัน
ได้ได้
ไผ่สมัยก่อนอยากได้อาคาน่าพีเอต้องเก็บตังค์
แล้วตอนเนี้ย ยังเสียตังค์อยู่อะไร
ยังต้องเก็บตังค์อยู่อีก Let's go
เกมนี้มีแค่ข้าใช่ไหมที่ต้องเป็นตัวยืนเนี่ยใช่ไหม
อะ ไอ้เหี้ยเบียร์มันจะไปกับกูเหรอเนี่ย
รีบ smoke จังวะโอ้โหนี่มันการเล่นแบบ pro player
<laughs> pro player ก็มาวะ
ไม่เป็นไรเราเล่นกันแบบสบายๆแล้ว
ไพ่ไพ่ไพ่เอาลงแน่ๆหน่อย
โอเค ไป
เฮ้ย
โอเค
โอ้สามรูน
สุดยอด
รูน
ที่ชนะแล้วไอ้สัตว์ยังไงก็ชนะแล้วรอบนี้ได้รู้
อืม
เฮ้ย
โอเคถ้าชนะจริงต้องตี
โคตรมั่นใจ
ไอ้เหี้ยรอบที่แล้ว PA ออก DY ลาเปียยังแพ้เลย กายถ้า ต้องการความช่วยเหลือร้องเรียก help
ได้
ถ้าคำอื่นไม่ไปต้องเฮลเท่านั้น <laughs> ถ้าแบบว่านนช่วยด้วยนนช่วยด้วยไม่ไปไม่ไป
ก็คือ help
อืม
<laughs> ต้องเป็นเฮลเท่านั้น
โอ้
นี่ดูขาคลิป
หายร่างหายหมดเลยนะ หายทั้งหมดเลยไม่รู้ไปไหนกันหมด
คนหาเหมือนกัน
บนเอาดิ กำลังว่าไป ตีมันแรงหน่อย
PA ที่แท้จริง เออ
แบบนี้อีกแล้ววะนี่กูต้องเอารองเท้าว้าไปเลยใช่ไหมเนี่ย
คือต้นเกมแบบว่าออกทาวาร์ปเลยเหรอ <laughs> ไผ่อะ
ก็ถ้ามันออกไวได้ก็ดีอะตะกี้นี่เกมตะกี้นี่ก็ออกเพราะมัน
โอ้ย
ตะกี้
ต้องวาร์ปบ่อยอะ
<laughs> ร่างหายเงียบเลยว่ะไม่รู้ไปไหน
นั่นนะ
อืมป้อมจะแตกก็เหรอ
เฮ้ยแต่เราเว้ย
ตอนไหนนี่
ไม่กล้าไปว่ะ <laughs> กลัวโดนแกงมืดอะ
เฮ้ย Chaos Knight BKB แล้ววะโอ้โหมัน ของพระเจ้าจังวะ
ใช่
อืม ทำไมไวจังวะ
เฮ้ยเถื่อนไง
ของเทพเจ้าจัด
เถื่อน <laughs> คนเถื่อน กายรอซ้อนหน่อยเด้อ
ได้ได้
จะดันละ
โอ้ย
อยู่ใช้สกิลเล่นหรืออยากรีมานา
รอรับแรง
เดี๋ยวรอซื้อนี่หว่า
อืม แรงจัด
สีส้ม นี่มันตามแก้บอร์ดเลยว่ะไอตัวไอหน้าลิงอะ เอาข้างบนปะ ข้างบนใครอะ
ไปเดี๋ยวไป
ดีด้วยคาวาน่าลิงไงเนี่ย
อ้าโดนขัดวาร์ป
นี่ใคร ตาย แดงตัวเวท
ไปถล่มล่างเลยไหนๆก็มาแล้ว คุมบ้านไว้
ต้องกูเอาทิ้งได้ไหม
ไอ้ปักอย่างนั้นเห็นนะ
อ้าวแล้ว
เออมันจะมีลองกด Alternate ดูอ่ะมันจะมีไอ้ระยะไอ้วงกลม สีฟ้า
อ๋อ โหเซลก่อนนี้นี่ปักบอร์ดเหลืองไปเต็มๆเลย
เฮ้ยมีทิ้งอยู่ข้างบนนะมีหวาดฟ้าอยู่ตรงนี้
ถ้ามันมาอีกนะ คุมเลยคุมเลยเดี๋ยวถ้ามันมาล่างก็เท่ากับว่าสเปซให้นนท์ฟาร์ม
ตบ ตบหน้า ไอ้ยโดนอีกแล้ว เจมครับ ครับ เอ้ยโดนโดน เอื้อ
อุ้ย ทีวีลั่นก่อนตายด้วย
จะกด BKB หนีกดแล้วปุ๊บตายเลย
สลิงสลิงมีถุงมีถุง
ไอ้ป้อมมันจะแตกป้อมมันจะแตกป้อมมันจะแตก
กูก็มี โอ้ใครอยู่ป้อมบนวะใครอยู่บนวะกระจอกที่หายเลยป้อมแตก
กู
<laughs>
เราจะมาถล่มกลางหรือเราจะโรชานเอาให้เลือก
โรชานมาละเอาชัวร์
สารต่อความได้เปรียบเร็วๆ <laughs> ก่อนที่ ฮีโร่เราจะไม่มีเวลาทำงั้นแล้ว
จะเกิด เริ่มไปคิงบาร์ละมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ อืมแบบมืด
มาเพื่อน BKB สถิตอยู่กับกูเรียบร้อย ขึ้นเลยได้ไหมขึ้นเลยก็ได้นะแล้วก็ค่อยถอยออกมาเอาโลชาน
ได้ก็เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ก็เอาโรชานก่อน โรชานก่อนก็ได้ไป
น่าจะขึ้นไม่ได้โลชาน
จบ
โซโล่อะ
อุ้ยเสกรูน
มันหายหมดกลัวว่ะ
โรชานก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบไอ้นี่ขนาดนั้น
<laughs> โอเค เดี๋ยวยืนรอแบบว่า จะได้ดูไม่หายทั้งแมป
อ๋อ
ยืนรอให้ยืนรอให้เป็นแผนเป็นแผน <laughs> เป็นแผน
เดี๋ยวไถบนก่อนเอาคลิปมันเข้า
อืม ตามรอตามรอ ป้อมล่างไปกันป้อมล่างไป
หรือจะบวกกันเลยก็ได้กูมีรองเท้าวาร์ปกูนี่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวพาบวกแล้ว
เอาไงดี เอาไงดีครับ
ไปเลยไปเลย
อาจารย์ครับเอาไงดีครับ
ไปเลยไปกลางก็ได้
เลย
ไม่กลางก็บนเอาเลือกสักอย่าง
มา
อืม
<laughs> หายตัวแล้วหายตัวอีกใช่ไหมกาย
ใช่ใช่ เจมมองไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ยสมมติ
เอ้ย
อันไม่มี
โอ้
ไปเดียว
ตันสี่วิ
ตัวยังใหญ่
ไม่จริงอยู่ไหนนี่ไม่เคยเห็นเลย
อ่า เป็นบ้านตีวะตีป้อมสาม
อ๋ออยู่กลาง
ได้เราต้องเด็ดขาด ไผ่โดนไล่ตีป่ะน่ะปลอมป่ะน่ะ
ทำสตอม
มังกี้คิงบาร์นะ
พยายามจะเอาตัวไปดันคีบอะ แต่จะดันต้องดันให้สุดเลยอะ
รวมไหมล่ะไผ่มา
ตรงนี้เลยกำลังไปกำลังไป
ไม่เจอคิงเลยนะเนี่ย
มาไผ่มาแบ็คคิงบาร์ แบ็คคิงบาร์30 วิ ไหว
ไฟมันร้อนไฟมันแรงไฟมันอันตราย
วอล์กมาปะวะ เหมือนมันจะวอล์กมาเลยวะ
มีวาดเยอะ ไม่ต้องตกใจจะสอนให้เธอเองคุณต้องตั้งใจ
แบ็คคิงบาร์เหลือ5 วิ โชะ แบ็คคิงบาร์พร้อมเข้าได้นะเคน หาเทเลเบตก่อน
เก็บไปหนึ่งตัว
เอ๊ะ ที่ไปที่ไปหุ้ย เยอะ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 
สุดยอดโอ้โหไอสัตว์
เจ๋
อุ้ยตัวขาด
เจ
ไม่ได้ขยับเลยเฮียเมื่อกี้
เลย
ปีขาด ไปถึงบุคลากรมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เอาเอา
เออ
ไปไหนล่ะ
เลือดเป็นกระตอน โอ้ย เลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ยโอ้ย ไกล
อันนี้ไฟกูนะไม่ต้องกลัว
ต้องไปทันเหรอ
อ๋อ
บ้าน
ได้รับของเทเลเบตฆ่า <laughs> หนีไม่ทัน
นี่มีมานาเพื่อน เอื้อ โดนอะไรมันแรงยังวะ
ไผ่โดดลงมาเหรอ
เอ้ย ก็จะก็สงสัยมันไม่ได้ออกตาฟ้าได้ไงวะเนี่ยไอเบเกอร์อะ
ไผ่ไปไหนละ ไหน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 
ไม่ทันมาเกิดทัน
มีเกิดโอ้โห กูก็เล่น safe เป็นคนไม่มีเกิดไปเลย
<laughs> โอตัวปลอมก็ตีแรงอยู่นะเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
อุ้ยหายไปเลย
1,500ทีอย่างเงี้ยมึงชี้เอาจังพอกูไม่มีพอกูมีดาบทองนี่มึงไม่ชี้สักอัน เหี้ยป้อมล่างโดนไถ
ทำไมป้อมมันตียากจังตียากตีเย็นจังวะ
มา เออไอ้เหี้ยทำไมมันตียากจังวะเราไม่มี carry ตีใกล้อ่ะตีไกลอ่ะ
ว่าไป จริงๆแล้วถ้ามีเอจิตแบบเข้าได้เลยนั่นน่ะ
เออไม่เสียดายว่ะกูเล่น safe เกิน
มีตัวล่อ
เป็นตัวน่ารักน่ารัก ให้เขามาจีบ เขามาจีบยัง อยู่ไหนเขามาจีบ
มาแล้วกำลังจะมาแล้ว
ดันบนให้อยู่นะครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดดผิดตัว โอ้
ไปได้ไหม
เออดิวดันเลยดิวแยกล่างตีบ้าน กดตีบ้าน เออ
ตัวปลอมตัวจริงเนี่ยตัวปลอมไม่เป็นไร สกิลยิ้มเข้ามา
เฮียเทเลเบตโหด
ขวาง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 
หันสวนได้ไหม
ดิวช่วยเพื่อนตามต่อ เออ
โอ้โดนข้างหลังข้างหลัง เนี่ยโดนมันตีเนี่ย
ฟรี
คือถ้าจับไอตัวไอกระดูกอะ ได้ก่อนน่าจะแจ่มอยู่
ระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงโอเค
โอ้ยมานาไม่พอ
โอ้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 
สามเมตรสามเมตรกูเล่นเป็น carry เลยสัส เออกูจะเกิดอะไร10 วิ
มานาไม่พอว่ะ อุ้ย
เฮ้ย เหี้ยมึงจะไปคิวได้
เฮ้ย
เอา
ทีมไฟของจากกิโร่สินะ
เดี๋ยวว่าไปนะขอดันตรงนี้ก่อน
โอ้ไอเทมที่ขี้โกงที่สุดในเกมคิมวอล์ก
เกิดแตก
มาเลยมาเลย
เห็นแล้วกูโดดเข้านะแปลโรชานดีกว่า
เราชานก่อนเราชานก่อน
รอบแรกไม่กดนะ BKB รอตายก่อนตื่นมาค่อยกดอุ้ย
เดี๋ยวเอาอันนั้นไป
ยิบนี้
เอ้ยมันให้ไม่ได้นี่หว่าที่ไม่เหมือนฮอนนี่หว่า
<laughs>
ใครเอาฉานไหม
มีไปแล้ว
นอนเอาไปเลยเฮ้ย
อะไรหรอ
เอาบนปะบนเหมือนป้อม สแต็ก
ไปเลยไปเลย
เอาไป มีวิ่งใส่นะโดดใส่นะ
อุ้ยตกใจ
โดดใส่เลย
<laughs> บิ๊กมาตกใจ
เอาหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไพ
เฮ้ยเดี๋ยวกูลิงก์กูดาวอยู่
จริงหรือเปล่าไพ
จริงๆแล้ว
สุดยอด
ขาดตัวขาด
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
หาคิงให้เจอนะเปิดคิงอ้อมหลัง
เฮ้ย เกิดแล้วเกิดแล้ว เออ ยังไง ได้ชนะสักทีวะ
เอ้ยมี
แม้แต่
Chaos Knight อยู่กลัวอะไรนะ <laughs>
เออ
เออ
มีอะไรนะ
Chaos Knight อยู่
อ๋อมีเคียวไนท์อยู่
เออมี Chaos Knight อยู่กลัวอะไร
เออ ดีดีดีบ้างดีบ้าง
ปับปับปับ
อืม
สุดยอด
ยืนบอร์ดแล้วมั้ง ไปตีบ้านเลยปะ อุ้ย อุ้ยคนหลุด
โอ้ย โอ้ยถูกหมด โอ้ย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 
เอ้า
อะไรล่ะครับ ว่าไงครับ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 โอ้โหเป็นไง ทุบหน้าสั่น
ไอ้เหี้ย
ตบไปสิ
โอ้ ยเหี้ย
มันเก่งจังวะ
<laughs>
โคตรเก่งว่ะตอนนี้ อืม
เฮ้ย
ปึ้มอุ้ยแสงจากพระเจ้า
เอ้ย
เฮ้ย มีเท่ดิ
โอ้สวยงามครับ
โคตรเก่งโคตรโหด ที่พวกเราแข่งเลยปะลงแข่งเลยปะลงแข่งเลยปะ
โคตรโคตรอันตราย
ลงแข่งทีไอปะล่ะ
เออลงแข่งเลย
เออ
เอาเงินเท่าไหร่นะพันล้านปะ
น่าสนใจนะ คิดลงทีไอลงทีไอไปถามไม่เล่นตัวนี้ได้ไงวะ
เออ
ลงที่ไอ้ไปถามเอ้ยไผ่ไผ่ไผ่ตรงนี้เล่นไง ไผ่เอาของอะไรวะไผ่